สวัสดีครับ อีกหนึ่งผลงานของทีมงานศักดาโยธาบาดาลครับ วันนี้อยู่ที่บ้านดอนกรอยครับ อำเภอหนองฮีครับ 55 เมตรครับ บ่อขนาด 6 นิ้วครับ น้ำใช้ในการเกษตรครับ น้ำใช้ในการเกษตร ปริมาณน้ำเหลือๆครับ น้ำทะล้นทะลักมาแล้วครับ จะปลูกหญ้า เจ้าของที่บอกว่าจะปลูกหญ้าครับ ปลูกหญ้าเพิ่มเติม ไร่ อันนี้เจาะพร้อมติดตั้งโซลาร์เซลล์เหมือนเดิมครับ ตามดูน้ำสวยๆครับ กับทีมงานศักดาโยธาบาดาลครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ ท่านใดมีปัญหาเรื่องน้ำบาดาลครับ มีปัญหาเรื่องปั๊มน้ำครับ สอบถามเข้ามายังทีมงานได้ครับ ศักดาโยธาบาดาล 0854632835 ครับ ฝากผลงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ